ปันปันค่ะ
อ๋อวันนี้มาประกวดด้วยนะครับหมายเลขสามนะครับพกอ่าฮะแคนมาด้วยนะฮะที่เขาเรียกว่าแคนใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
อ๋อเรียกว่าอะไรคะ
อาคูเลเล่ค่ะ
อาคูเลเล่นะฮะวันนี้จะมาประกวดเมื่อเช้าไปเที่ยวที่ไหนมาไหมคะ
สนามบินค่ะ
อ๋อสนามบินตามไม่ไปนะฮะโอเคชื่ออะไรคะ
ลาหวานค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ลาหวาน
เบาหวาน คนอะไรชื่อเบาหวาน ชื่ออะไรลูก
ลาหวาน
ตาหวานอ๋อแล้วก็ชื่อเบาหวานนะฮะเดี๋ยวนี้ความดันกินเลยนะเออนะฮะเมื่อเช้าไปไหนมาลูกเบาหวาน
ไปตลาด
ไปตลาดนะฮะไปเล่นเกมกับแม่ค้ามานะฮะได้ปลาช่อนมาไหมลูกเมื่อเช้านี้
ไป ซื้อขนม
อ๋อไปซื้อขนมที่ตลาดนะครับผมนะฮะชื่ออะไรคะ
หนูดีค่ะ
อ๋อเมื่อเช้าไปเที่ยวไหนมา
ไม่ได้ไป
แม่ใจร้ายมากนะฮะแม่อยู่ไหนลูกแม่อยู่ไหน แม่ใจร้ายมากเลยอ๋อพ่อมาพ่อพ่อมาแม่แล้วแม่ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่อ๋อ พ่อมาคนเดียวแล้วแม่ไม่มาเหรอ
มา
อ้าว อ๋ออยู่นี่แม่อยู่นี่พ่ออยู่โน่น อ๋อยกมือให้แม่ยกมืออ๋อแม่ยกมือด้วยเออพ่อแม่ไม่ถูกกันนะอยู่คนละมุมโอเคครับนะฮะโอเคครับชื่ออะไรลูก
ชื่อละมุด
นะ
ชื่อละมุด
ละมุดเด็กสมัยนี้เนาะมากันแต่ละชื่อ ตาหวานละมุดเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันได้นะฮะเมื่อเช้าไป ที่ไหนมา
ไป ไปกรุงเทพ
ฮะ
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ เริ่มสับสนแล้วครับพี่น้องครับ ตรงไหนครับ จุด อ๋อโรงเรียนอนุบาล เออชีวิตแกนะฮะชื่ออะไรลูก
มาสุขครับ
อ๋อเมื่อเช้าไปไหนมาแล้ว
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไปเหมือนกันเลยนะครับอ๋อนี่เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า นะฮะเป็นพี่น้องกันไหมไม่ได้เป็นนะฮะฟันหล่อเหมือนกันนะฮะมีช่องว่างด้วยนะครับผมโอเคก่อนที่จะ รับของรางวัลเรามี เงื่อนไขนิดนึงนะครับเราก่อนเลย อ่าเคยเต้นไหม
ไม่เคย
วันนี้ครั้งแรกในชีวิตเจอพี่เลดังแรกนะครับเรามีแมวมองมาด้วยเดี๋ยวถ้าเต้นถูกใจนะเป็นดาราแน่นอนเลยเชื่อพี่เลนะถ้าเพลงอะไรขึ้นมาออกสเต็ปนิดนึงโอเคไหม ได้นะมั่นใจนะถ้าถูกใจท่านผู้ชมปรบมือให้รับของรางวัลจากพี่ไปเลยโอเคนะครับโอเคครับพร้อมแล้ว music มองท่านผู้ชมมองท่านผู้ชมครับแบบมันสุดๆในชีวิตอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคโอเคโอเคปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยฮะ มองดูแล้วแววแววออกตั้งแต่เล็ก ช่วงล่างดีมากนะฮะ โอเคไม่พ้นสิบห้าปีนะฮะเตรียมสินสอดไว้แม่นะโอเครับของรางวัลไปได้ลูกโอเคครับไปเลยนะครับผมนะฮะรับไปเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับต่อไปมาดิมาดิมาดิเรา โอ้ ไม่ต้องตามฉันสิให้อยู่ตรงกลางสุดหน้าเวทีเนี่ยอ่า พอได้ไหม เต้นเต้นพอได้ไหม เอางี้เดี๋ยวปรับสภาพกันหน่อยเราสองคนนะ เมื่อกี้เห็นเพื่อนเขาเต้นไหม ไม่เห็นอีกอะ สติแกไปอยู่ตรงไหน เต้นถ้าเพลงขึ้นมาพอเต้นให้พี่เลดูหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหม ได้เออเห็นเขาอย่างนี้เขาอุบไว้ก็ว่าสุดยอดคนเนี้ยเช็คมาแล้วนะฮะในยูทงยูทูบเนี่ยก็มีทางนั้นแหละนะฮะพร้อมนะครับพร้อมแล้วเริ่ม ยัง